พูดถึงเรื่องการจูงควายนะครับการจูงควายก็อันนี้ก็อาจจะเห็นเพื่อนกลับไปหมดเลยนะอาจจะไม่อยู่นะก็จะบังคับยากหน่อยนะครับ การจูงควายในสนามประกวดนะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่าการจูงควายถ้าท่ายืนอยู่นิ่งนะครับพี่น้องอย่ายกหัวมากนะครับให้ยกหัวแค่เสมอไหล่ ให้ยกหัวควายแค่เสมอไหล่ก็พอนะครับอย่ายกเกินอย่ายกเกินคอถ้ายกเกินคอหนึ่งจะดูข้างๆก็ดูไม่สวย ยกหัวมากหลังแอ่นนะฮะหัวมากหลังแอ่นรูปทรงไม่สวยงามตามไปด้วย นะครับเอายกแค่ประมาณแค่นี้ครับเราอยากเห็นแค่นี้กรรมการไม่อยากเห็นเลยนะครับพี่น้องยกหัวแหงนขึ้นไปบนฟ้าเชียว บางตัวคองอขึ้นไปไม่สวยขอแค่นี้พอครับหัวแค่เสมอไหล่ พี่น้องบางคนเผลออีกนะครับการจับจูงควายแบบนี้คือจับจูงที่ดีคือจับสะพายนะครับถ้าพี่น้องไม่จับสะพายพี่น้องจับเชือกอย่างเดียวควายบางตัวเขาเมื่อยคอนะเพราะหัวเขาก็ต่ำลงก็กลายเป็นควายหัวต่ำอีกเพราะฉะนั้นการจูงควายในสนามประกวดพี่น้องเลี้ยงควายมา สามสี่ เดือนนะครับเลี้ยงควาย สามสี่ เดือนมาโชว์ในให้กรรมการดูไม่เกินครึ่งชั่วโมงกรรมการดูไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่อตัวหรอกเพราะมีเยอะในสนามประกวดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยง สามสี่ เดือนเสียเวลาเลี้ยงมาแต่มาเสียท่าในสนามประกวดก็ได้ถ้าไม่รู้จักเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องการจับจูงควายต้องจับแบบนี้ครับจับสะพายอย่าเอาเชือกพันมือ ถ้าเชือกพันมือควายตกใจเลยเนี่ยมันลากเราไปเนี่ยแกะไม่ออกด้วยมือบาดเจ็บได้นะครับ จับไม่ให้อย่าเอาเชือกพันมือ เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราสามารถหลุดจากมือได้อันนี้รู้จักถูกต้องและการจับสะพายบางคนนะครับพี่น้องบางคน ควายปกติจะถนัดด้านซ้ายใช่ไหมครับ พอถนัดด้านซ้ายปุ๊บเนี่ยบางคนเข้าสนามประกวดจับสองสะพายเขาไม่เคย นะครับควายไม่เคยถูกจับสองสะพายมาก่อนพอถูกจับในสนามสองสะพายดิ้นเอาไม่อยู่เพราะอะไรเขาไม่รู้ว่าเราจะให้ทำอะไรใช่ไหมครับตอนฝึกมาอยู่นอกสนามจับด้านเดียวแบบนี้แต่พออยู่ในสนามยึกยักยึกยักจับหน้าขยับซ้ายขยับขวาไม่อยู่หรอกครับเพราะเขาไม่เคยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจูงควายต้องจูงด้วยเชือก เวลาจูงจับนิ่งจับด้วยสะพายหัวก็จะได้ไม่ตกเราจะได้รู้ระดับไหล่ นะครับเพราะถ้าพี่น้องไม่จับสะพายจับแต่เชือกอย่างเดียว เราก็เพลินเราก็มัวมองแต่ เอฟ ซี อยู่ข้างๆนะครับควายก็หัวตกลงไปกรรมการมองเห็นพอดีเลยอ๋อควายตัวนี้หัวต่ำเสียท่าไปเลย
ได้ครับเชิญเลยครับ
เห็นไหมครับ การจัดท่าทางการยืนของควายนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นพี่น้องหลายคนเข้าใจผิดนะครับคือจัดท่าทางการยืนของควายเนี่ย แนวขาหลังเนี่ยเลยสะโพกออกมาเยอะนะครับ การจัดท่าทางยืนของควายขอแค่แนวขาหลังแนวสะโพกก็พอตรงๆก็พอครับ ไม่ต้องเลยออกมาเยอะถ้าเลยเลยแนวสะโพกออกมาเยอะปุ๊บเนี่ย มันจะกลายว่า เนื้อเนื้อด้านข้างหายนะครับพุงแทนที่จะลึกก็เฟดลงหลังแทนที่จะตรงก็จะอ่อนลงนะครับนี่คือข้อเสียของการจัดท่าตึงยางควายที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ ก็ขออนุญาตแนะนำไปพร้อมกันเลยนะครับว่านอกจากแนะนำตัวควายก็แนะนำเทคนิคบางสิ่งบางอย่างนะครับในการที่จะจูงควายสนามประกวดนะครับ อีกกรณีหนึ่งครับพี่น้องจูงควาย เวลาจูงควายเดินรอบเวทีให้กรรมการเห็นเนี่ย บางคนทำไมครับบางคนลากควาย ลากควายตัวเดินนำหน้าควายไปแล้วลากควายไปนะครับถ้าควายพี่น้องคอยาวนะครับเท่ากับพี่น้องโชว์จุดด้อยให้ให้กรรมการเห็นเลยว่าควายเราคอยาวคอไม่หนา ก็กลายเป็นจุดด้อยไปนะครับเทคนิคที่ดีการจูงควายในเดินขณะเดินก็ต้องจับสะพายและเดินคู่ไปกับเรายกให้เสมอไหล่ไปบังคับแบบนี้ครับ ควายก็จะคอหนาอยู่ตลอดเวลาดูดีอยู่ตลอดเวลา นะครับถ้า เราจูงควายแบบลากควาย ควายก็คอยืดเป็นยีราฟเลยนะครับนี่คือข้อเสีย นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยๆนะครับฝากพี่น้องชาวควายครับ นี่คือมาโลจูเนียร์ก็ ล่าสุดก็คือได้แชมป์และแกรนด์แชมป์หลายสนามนะครับสนามที่สำคัญก็คือได้ไปได้แชมป์และได้แกรนด์แชมป์ที่ชิงถ้วยพระราชทาน ในหลวงรัชกาลที่สิบที่ปากช่องนะครับ และล่าสุดก็ได้ที่ได้แชมป์และแกรนด์แชมป์ที่งานเกษตรอีสานมหาลัยขอนแก่นนะครับล่าสุดมานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควายดาวรุ่งนะครับควายดาวรุ่งควาย ลักษณะรูปทรงควายงามที่มีความโดดเด่นนะครับ วันนี้ไม่ได้ประกวดครับแต่นะเจ้าถิ่นนะครับก็ไปโชว์ให้พี่น้องชมอย่างเดียว เดินมากลางเวทีเลยครับให้โชว์ให้ให้โชว์ให้พี่น้องเห็นว่า เดี๋ยวจะบอกว่ามารวยจูเนียร์มีจุดเด่นอย่างไรนะครับ มารวยจูเนียร์นะครับเป็นลูกของเจ้ามารวยนะครับเจ้ามารวยก็เป็นลูกชายของป๋าเงิน กับแม่เขาหักนะครับนั่นคือพ่อสายพ่อเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ย สายพ่อคือมารวยนะครับพอถ่ายทอดมาถึงมารวยจูเนียร์นะครับก็จะมี ลักษณะของเหล่าเงินอุทัยที่ถ่ายทอดมาให้เห็นนะครับในเรื่องความตรงของแนวสันหลังนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่เล็บใหญ่กับเล็บน้อยชิดกันอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเงินอุทัย จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งที่เด่นมากนะครับแล้วก็ กรรมการก็จะเห็นในหลายๆสนามเลยแล้วพี่น้องก็ ฝากพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับว่าการพัฒนาควายนะครับ ดูตัวอย่างนะครับถ้ามีตัวอย่างจุดเด่นที่ดีก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับตรงนี้คือถือว่าเป็นควายที่มีสะโพก ในยุคนี้ถือว่าน่าจะที่สุดนะในเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกนะครับกล้ามเนื้อสะโพกตัวนี้นะครับมีความกว้างนะครับแต่อันนี้ถือว่าเดี๋ยวจะให้ดูในเสส่วนเดี๋ยวให้ดูตัวควายด้วยนะดูเทคนิคการจูงของคนควายด้วยว่าเทคนิคการจูงหรือการบังคับควายในสนามประกวดนะพี่น้องทำอย่างไร นะครับมาเลยจูเนียร์ก็คือ พอดูส่วนหน้าเขาส่วนหน้าเขาก็เขาเปิด องศาเขาเปิดดีนะครับเขาเปิดกว้างและคอดีคอใหญ่นะครับคอต่อหัวคอต่อตัวถือว่า smooth กลมกลืนกันดีแนวหลังตรงนะครับแต่จุดเด่นจุดแข็งที่สำคัญคือเรื่องของสะโพกนะครับ สะโพกซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่มีคะแนนเยอะสุดก็มีกล้ามเนื้อเยอะที่สุดนะครับ สะโพกของมอโนจูเนียร์ครับมีความกว้างด้านบน มีความกว้างแบบอย่างที่ผมบอกว่าสะโพกควายนะครับจะต้องของออกข้างๆนะครับ ทั้งช่วงบนการเก็บกระดูกหลายตัวนะครับการเก็บกระดูกช่วงบนเนี่ยจะไม่มิดแต่มารวยเก็บกระดูกช่วงบนมิดนะครับช่วงบนมิดไม่พอนะครับยังมีเนื้อที่ออกมาด้านข้างด้วย ควายบางตัวเก็บข้างบนมิดก็จริงนะครับแต่สะโพกเป็นสามเหลี่ยมเป็นรูปลิ่ม หรือเป็นรูปพีระมิดอันนั้นก็ไม่สวยนะครับกล้ามเนื้อจะน้อยกว่านี้ อันนี้เต็มด้านบนนะครับส่วนด้านล่าง ด้านล่างพี่น้องดูด้านท้ายเห็นชัดเจนว่ากล้ามเนื้อย้อยเข้าขาหลังกล้ามเนื้อจะเป็นมัดนะครับกล้ามเนื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็รูปทรงลำตัวกระชับนะครับการเก็บกระดูกของลำตัวนะครับดูด้านข้างเมื่อมองจากด้านหน้าหรือมองจากด้านท้ายเราจะเห็นได้ว่ากระดูกด้านข้างที่โครงไม่โปนเลยนะครับ ลงลำตัวกระชับดีมากอันนี้ถือว่าเป็นทรงควายงามทรงควายประกวดทรงควายงามที่ทรงลำตัวดีนะครับพี่น้องถ้ามองดูด้านข้างเนี่ยควายบางตัวจะเห็นกระดูกซี่โครงโปนกระดูกไหล่หน้าโปนโปนเก็บไม่มิดอันนี้ก็มารวยเป็นแนวเดียวกันเลยครับจากแต่หน้า หน้าซี่โครงท้ายแทบเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับนี่คือจุดเด่นของมอเดลจูเนียร์นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทคนิคดีๆครับในการจูงควาย
ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านพันตำรวจเอกเอนกเตาสุภาพ
เดินสนามประกวดครับผม นี่ได้ชมพ่อพันธุ์แล้วก็
ท่านมีตำแหน่งคือรองผู้บังคับการนะครับ
ได้ ได้ ความรู้เทคนิคดีๆด้วยครับ
ตำรวจ กองปราบนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เป็น
มารวยจูเนียร์ครับ แกรนด์แชมเปี้ยนหลายสนาม
คัมภีร์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ของวงการควายไทยนะฮะ
ความหวังของเพชรบูรณ์ครับผม
ท่านจะรู้จักควายเกือบทุกตัวฮะที่เข้าสนามประกวด ด้วยประสบการณ์ที่เป็นคนเลี้ยงควายด้วยแล้วเป็นขวัญใจของคนเลี้ยงควายด้วยนะครับเป็นทั้งคนเลี้ยงควายเป็นทั้งโฆษกเวทีควายเป็นทั้ง
โอเคครับเจอกันในรุ่นถัดไปครับ
กรรมการในการตัดสิน
สวัสดีครับ